สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะ Toyota Innova นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ ลูกค้า เป็น สองจุดศูนย์ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ V นี่ นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอ้โห ตัวนี้สวยงามมากลูกค้า ใครอยากได้รถครอบครัวราคาเบาๆ มาอีกแล้ว เข้ามาแล้วนะคะ นี่ กระจกไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ที่จับประตูโครเมียม เออ ด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ สีสัน ค่ะเดิมทั้งคันค่ะลูกค้า บอกได้เลยว่าเดิมทั้งคัน ภายในดูข้างหลังนี่กว้างขวางมาก เบาะพับได้ค่ะ มีจอด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้ากัน แต่ว่าอันนี้คร่าวๆให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ สวยงามค่ะ มีพรมกระดุมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มีกล้องถอยหลังให้ด้วย มีแหลกด้านบนด้วยนะคะ สามารถเก็บข้าวเก็บของได้เยอะเลยนะคะลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้รถ เอส ยู วี หรือรถเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ นี่ตาไฟใหม่และสวยมากค่ะ โคมไฟเนาะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นพวกระบบเซ็นทรัลล็อกซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก เกียร์ออโต้เบาะหนังสีเบจนี่เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ เดิมทั้งคันเลยนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างขวางเนาะ คร่าวๆน็อตเดิมทั้งคันไม่มีขยับ หลักๆเลยที่นี่นะคะ รถค่อนข้างที่สมบูรณ์นะคะ warranty ยังอยู่นะคะ warranty ของที่ร้าน หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะ นะคะ เหมาะแก่ครอบครัวใหญ่ๆนะคะ หรือ ใครอยากได้นะคะ สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ ย้ำคันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Toyota Innova เครื่อง สองพัน นะคะ หรือตัว V นะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างที่ให้ไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ